สอบติด2ม.ดัง คุ้มที่ขายโรงงานส่งเรียนคฤหาสน์ปูกนกวรรณ เด๋อดอกสะเดา ลูกสาวเรียนเก่งสอบติดมหาลัยระดับโลก ไม่เห็นหน้าค่าตากันมานานล่าสุดน้องปลาย ลูกสาวคนเดียวของพ่อเด๋อดอกสะเดา และแม่ปูกนกวรรณบุรานนท์ก็โตเป็นสาวเตรียมพร้อมจะเป็นเฟรชชี่มหาวิทยาลัยกันเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณพฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมา ด้านปูได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวของตนว่าได้สอบติดมหาวิทยาลัย Anglo-American University ในสาขาวิชาวารสารศาสตร์และสื่อสารศาสตร์ Journalism and Media Studies กรุงปราก สาธารณรัฐเช็กล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมา ด้านปูกนกวรรณได้ออกมาอัปเดตผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าน้องปลายนั้นสอบได้ทุนของมหาวิทยาลัย Xavier University อีกหนึ่งที่ ซึ่งทางคุณแม่ก็ปลื้มปิ่มมากๆ และได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่าเขาได้อีกหนึ่งมหาวิทยาลัย Scholarship 88,000 USD Xavier University Ohio USA ลูกแม่ ด้านเพื่อนๆของคุณแม่ และชาวไทยแห่ชื่นชมและแสดงความยินดีกับความเก่งของน้องปลายต่างๆ นานา อาทิยินดีด้วยค่ะ สุดยอดเลยลูกแม่ เก่งมากๆ ลูกยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เก่งมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สุดปลื้มเลยยินดีนะลูก ว้าว เก่งที่สุดเลยค่ะ ปูกนกวรรณภรรยาเด๋อดอกสะเดาโพชี้แจงสาเหตุขายโรงงานลูกชิ้น ปูเด๋ออยากมีเวลาอยู่กับลูก ดูแลสามีอย่างดี ทางนี้ปูกนกวรรณภรรยาเด๋อดอกสะเดาได้โพสต์ชี้แจงผ่านเพจของตัวเองเป็นข้อๆเพิ่มเติม จากที่ออกรายการไปดังนี้ ปูขายโรงงานแต่ไม่ได้ขายสูตรลูกชิ้น อายุเยอะแล้วเหนื่อยไม่มีตัวแทน ได้เงินก้อนเก็บไว้กินยามแก่เฒ่าค่ะ อยากมีเวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะแม่ปูเสียตั้งแต่ปูเล็กๆ จึงรู้ว่าคนเราไม่แน่นอน เลยต้องหาอย่างอื่นทำ ล่าสุดปูกนกวรรณก็ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งผ่านทางเพจกระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเอง โดยบอกว่าที่ต้องย้ายโรงงานลูกชิ้นไปนั้น เพราะอายุเยอะแล้วไม่มีแรงในการทำงานในวงการบันเทิงนั้นไม่ได้ทำแล้ว เพราะได้ค่าตัวน้อยและเหนื่อยมาก ตอนนี้ตนเองทำธุรกิจหลายอย่าง ทั้งขายครีม ขายของนำเข้า เล่นหุ้น เล่นทอง และมีค่าเทอมให้ลูกเรียนจนจบ